สวัสดีค่ะ มาพบกับรายงานสาธารณภัยประจำวัน ดิฉันนางสาวกาญจนาภาอาสาสนานนท์ สำนักอนามัยสิ่งแวดล้อมผู้รายงานค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเรื่องคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ฉบับที่ เจ็ด มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมา ประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้ยังคงทำให้ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกหนักบางแห่ง ทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่น หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว จันทบุรี ตราด ระนอง และพังงาค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวค่ะ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ หลีกเลี่ยงการเดินตากฝนหรือเดินลุยน้ำที่ท่วมขัง ขอให้ชาวเรือนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งค่ะ กินร้อนช้อนส่วนตัวหมั่นล้างมือสม่ำเสมอ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ